เดี๋ยวจะให้พระอาจารย์สมปองได้กล่าวอะไรนิดหน่อยนะครับ นิมนต์ครับ
ครับขอนอบน้อมในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถวายความเคารพท่านเจ้าวาดที่กำลังจะเดินกลับกุฏิแล้วนะฮะ ท่านบอกพระเยอะแล้ว นะพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเถรานุเถระนะฮะ ก็ งานที่แล้วพลาดไปพี่ ไปงานแม่ของพี่ถั่วและ งานนั้นก็ไม่กล้าฮาไม่กล้ายิ้มมารยาทงานศพ ลงมาจาก เก้าอี้ตอนแรกจะขึ้นธรรมาสน์ไม่กล้าขึ้นกลัวขาชา ลงมาปั๊บพี่ถั่วและกระซิบประโยคแรกเลย ไม่มีสักแอะเลยเนาะ ฮาสักแอะหน่อยก็ไม่ได้ เราก็เลยบอกโอ้ยก็เรียนบาลีนักธรรมมามารยาทงานศพก็ไม่ให้ยิ้มให้หัวเราะ เราก็เลยบอกไม่กล้าฮาเอางี้ละกันอาตมาขออภัย ศพนี้อาตมาไม่ฮาเอาไว้ศพหน้า อาตมาจะฮาเต็มที่ แล้วปากพี่ถั่วและไว้ ก็ไม่รู้หรอกนะว่าศพไหนยังไง ก็ไปอัดฮูเซเดตนะของฮาไม่จำกัดก็เจอแน่นอนนะพี่บอลพี่ค่อมคุณแจ๊ด นะคุณนุ้ย นะคุณตั๊ก นะเจอหลายๆท่านตอนเข้าฉากฮูเซเดตเราก็เอ๊ะไม่เห็นพี่โรเบิร์ตตอนแรกก็จะถามหาในรายการแหละแต่ว่าก็เอ๊ะกลัวจะเสียมารยาทถามหากันแต่ในใจมันก็วืบขึ้นมาแล้วนะ ว่าจะถามหาสุดท้ายก็ ก็ไม่ได้อยู่ในฉากด้วยกัน หลังจากนั้นก็ดูนั่นดูนี่ไปเรื่อยๆจนมาทราบข่าวนะฮะ ก็รอให้คนนิมนต์อยู่ก็ไม่มีใครนิมนต์ มีเต็งหนึ่งโทรไปครั้งหนึ่ง นะพอไม่ได้โทรกลับก็เงียบกิ๊บเลย คือมารยาทพระเนี่ยต้องนิมนต์ ถ้าไม่นิมนต์เราก็มาเองไม่ค่อยได้ใช้คำนี้แล้วกัน
ครับผม
ทีนี้ก็เอ๊ะไปไปมาก็ดูไลฟ์ดูอะไรบ้าง นะตอนนี้แปดสิบแม่อาตมาก็หาซื้อลำบากมากเลย เขาอั้นเขาอั้นแปดศูนย์ศูนย์แปดนี่อั้นแล้วอั้นอีก
ครับ
นี่ลามไปถึงห้าสี่แล้วนะเนี่ยอายุอายุ เออก็ว่ากันไป นะก็เป็นบุญบารมีเนาะ ที่มีคนรักมีคนอะไรมากมายขนาดนี้อาตมาจนอ่ะ ไม่มีใครนิมนต์จริงๆนิมนต์ตัวเองก็ได้ ก็เลยตัดสินใจมาวันนี้นะฮะตอนแรกก็มาตั้งแต่เมื่อวาน พอดีวันศุกร์มันก็รถติดรถอะไรเยอะแยะด้วยก็เลย
ไม่ไม่ย่นระยะทางมา
ย่นระยะทาง
ครับ
ที่จะมีวิชานะ
ครับ
เมื่อกี้ในเดินผ่านหลวงพ่อนิดเดียวได้วิชามาเลย นิดเดียวได้ทันทีพลังบารมีของท่าน
<laughs>
นะก็ตัดสินใจมาก็ น่าจะเป็นบารมีได้บุญอะไรของพี่โรเบิร์ตแหละ เราก็เลยรู้สึกว่า เราต้องมานะพี่ก็ อย่างนี้นะคนเราได้พบได้เจอกันอาตมาชอบคนที่เวลาทำให้ใครมีความสุขเหมือนพี่อย่างเงี้ยโอ้โหดูมาตลอดตั้งแต่เป็นเณร
ครับผม ครับ
เรารู้สึกว่าคนที่ทำให้คนมีความสุขมันได้บุญเพราะบุญเนี่ยแปลพื้นฐานแปลว่าความสบายกายสบายใจ ถ้าทำให้ใครสบายกายเนี่ยเขามาก็หิวข้าวอย่างนี้มาถึงนี่ปุ๊บมีอะไรให้ทานบ้างฮะ
มีครับ
อะไรที่ฟรีบ้าง
มีทุกอย่างฟรีหมดครับ
ทุกอย่างฟรีหมดเลย
ครับผม
ก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างนี้นะ
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นกาแฟ
น่ะ
อ่าฮะ
มีก๋วยเตี๋ยวด้วยเหรอ
มีก๋วยเตี๋ยวด้วยฮะ
ห่อไปฝากหมาที่วัดไส้ทองสักสองถุงได้ไหมฮะ
เอาเอาเอาน้ำจิ้มไหมฮะ
ต้องมีน้ำจิ้มด้วยต้องมีเครื่องปรุงด้วยคราวก่อนเอาไปไม่มีน้ำจิ้มโอ้ยหมาไม่กินเลย
แหมหมาหัวสูง
แต่ก๋วยเตี๋ยวถั่วแระเนี่ยไม่ต้องปรุงอยู่แล้ว
ครับผม
มันเปลือง
อร่อย
มันเปลือง
อ๋อเปลืองโอ้ไม่เกี่ยวครับคือของเขาอร่อยอยู่แล้วครับพระอาจารย์
นี่สอนรามน้ำเพชรตัวจริงเลย
นี่สอนรามน้ำเพชรนะฮะ
นี่ก็มาด้วยความรักพี่เบิร์ด
ครับผม
โอ้เอาเราขยับให้น้องๆหน่อย โอ
<laughs> วันนี้วัน้นี้เป็น เดี๋ยวเดี๋ยวแสดงบนเวทีด้วยวันนี้คณะเขา
พระดูได้ไหมเนี่ย
ดูได้ไม่เห็นเป็นอะไรไม่อาบัติหรอกแค่ดูเฉยๆ
เนาะ ดูบางทีมันก็ได้วิชาความรู้แต่มาได้เกิดโคราชแต่ก่อนคิดว่ามีแต่หมอลำนะโคราช
ครับผม
ลิเกเขาก็มี
ลิเกโคราชนี่วอลต้อลิเกวอลต้อสมัยก่อนนู่นนะฮะ
วอลต้อใช่ไหม อาตมาก็ไปนั่งดูโอ้ลิเกเนี่ยเขาจะมีลักษณะเด่น
ครับ
ร้องสุดคำลำสุดแขน
ถูกต้อง
เขาทำยังไงร้องสุดคำลำสุดแขนลองโชว์นะฮะ
ก็ ผมร้องไม่เป็นครับ
หยุดนะโจนอะไรอย่างนี้นะ ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้า
เอาไม่
หาสมปองเนี่ยจะกักเวลางานศพเนี่ยกักทุกทีเลย
ไม่เป็นไรฮะงานศพงานศพตลกรื่นเริงได้ครับ
สนุกสนานได้
อ่า
เพราะว่าทำให้คนมีความสุขอีสานเรียกงานยินดี
อ่า
งานยินดีก็คือว่าเหตุแต่คนมีความสุขนะไปภาษาบ้านตัวเองเลยเห็นไหมเนี่ย เหตุแต่คนยิ้มเหตุแต่คนหัวก็คือเป็นกำลังใจให้กับคนที่อยู่ อย่างลูกพี่เบิร์ดสองคนนี้หัวอกเดียวกันแต่มาก็เสียคุณพ่อไปเหมือนกัน
ครับ อ๋อ
พระอาจารย์ดรสมพงษ์ที่มาด้วยนี่เจ้าของผ้าไตรชุดผ้าไตรนี่
ครับ
ก็เสียโยมพ่อเหมือนกัน ก็เรียกว่าเราอยู่ในแก๊งเดียวกันกับอาจารย์ดรสมพงษ์
อ๋อ
แก๊งพ่อตาย
อ๋อ
นี่ของเรายังมีไหม
ของผมผมผมตายไปนานแล้วครับ
อยู่แก๊งเดียวกัน
<laughs> อย่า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 เรียกสั้นนะฮะ
เหมือน อ่า
เอ่อเรียกแก๊งคุณพ่อตาย
โอ
อย่าอย่าเรียกคำว่าแก๊งพ่อตาย
้
<laughs> ไม่ได้นะฮะ
เห็นสสก็พูดกันไง
ครับผม
อายุผมก็พอๆกับบิดาสวสว
ครับผม
อายุผมก็พอกับบิดาของคุณ
อ่าฮะ
อ๋อบิดาผมตายแล้วครับจะตายตามบิดาผมไปนะครับ เราก็เร็วเร็ว
เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมาก
ฮะ เอ้ยบุญบารมีเนาะตอนนี้เจ้าของเพลงใช่ไหมเนี่ย
เจ้าของเพลงไหนฮะ
เอาเพชรวิบปั๊บวิบปั๊บอะไรของเขาเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
นี่พระเอกลิเก
ก็ชุดเขาวิบปั๊บวิบปั๊บขนาดนี้
ชุดเขามันพร่แพรบอยู่อย่างนี้อยู่แล้ว
เสียดาย อ่ะ อาตมาเป็นพระอาตมาก็เลยไปร้องก็ไม่ได้เดี๋ยวมันละเมิดลิขสิทธิ์
ไม่ไม่เป็นไร
พระมันเลยต้องแปลงนิดนึง
พระแปลงว่าไงฮะ
ตาลปัตรอาตมาวิบวับวิบวับ ญาติโยมอยากจะเข้ามาจับ อาตมานั้นปวดขมับ แหมไอ้คนชงก็อยู่ข้างหลังนะคุณพรนี่ คุณพรนี่ก็ชงเก่งจริงนะ สอนรามอันนี้น้ำเพชร
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่
อันนี้ใครฮะ
นี่
อันนี้น้อง น้ำเพชรถูกแล้ว
ใช่ไหม นี่น้ำเพชรนุ่นสอนราม
ติดตามตลอด
อ่าฮะ
แหมจะแซวก็
เมื่อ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 สมัยก่อนตอนผมหนุ่มๆก็หน้าตาแบบเนี้ย
โอ้
<laughs> จะหันมามองทำไมหันมามองผมก็ตกใจนะครับอาจารย์
จะอำอะไรก็ไม่ค่อยกล้าอำนะเนี่ย
อ่าฮะ
จริงๆก็เตรียมเตรียมคำพูดอะไรมาเยอะอยู่เหมือนกันนะพอเห็นบรรยากาศแล้วมันก็ตื้นตันแทนพี่โรเบิร์ตเนาะ
ครับ
แหมนี่ผู้หลักผู้ใหญ่มามากมายโอ้โหใครมาใครมาใครมา
คุณเต๋าสมชาย
โอ้โห
พี่เต๋านี่โอ้โหขวัญใจของคุณโรเบิร์ตเขาเลย
นี่เพิ่งไปเตะฟุตบอลมาเจริญพรพี่เจริญพรท่าน
ฮะ
พี่เต๋าพี่เต๋า
เต๋าสมชาย
สุดยอดสุดยอด
นี่ฮะ
เชิญเชิญนะ
เชิญ
หลายคนก็เป็นเอฟ
เชิญเชิญเชิญพี่เต๋า
เจริญพรเจริญพรพี่เต๋าโอ้ย เจริญพรท่านเจริญพร เจริญพรนะ เขาจะกราบกับพระพระทางโน้นคุณเต๋า
ก็พระพระอยู่ทางโน้น
พระทางโน้นเต๋า
ไม่เป็นไร กราบได้เหมือนกันใจถึงใจ
ฮะ
ใจถึงใจตรงไหนก็ได้
คณะแรกหนึ่งของพี่โรเบิร์ตนี่คณะอะไรนะเห็นว่าจะมาแสดงพรุ่งนี้
คณะแรกของคุณโรเบิร์ต
ใช่ไหม
พรุ่งนี้
เพชรเก้าใช่ไหม
เพชรเก้าอ้าวดีดอกมะดันนะเขาอยู่ดีดอกมะดัน
มาไหม ดีดอกมาดัน
ดีดอกมะดัน
อ๋อ
ตอนนี้
อาจารย์ดีมานะโอ้
ครับผม ตอนนี้บ้าอาจารย์ดีไม่มา อาจารย์ดีไปแล้วไปรอไปรอคุณโรเบิร์ตอยู่ที่นู่นแล้วอาจารย์ดี
แล้วอาตมาก็จำไม่ได้นะว่าอาจารย์ดีไปแล้ว
คือไปแล้ว
อาตมาก็อ่ะมาเลย มาก็จำไม่ได้
อาจารย์ดีไปแล้วฮะคือเขาอยู่คณะอาจารย์ดีดอกมะดัน
ฮะ
นะก็จะมีคุณใจแอนนะมีคุณโจ้มีอะไรหลายคนที่มาแล้วก็จากนั้นมาก็มาอยู่เพชรเก้า
ช่วงนี้ใน Facebook ใน YouTube ก็จะขึ้นเรื่องพี่โรเบิร์ตเยอะ
ครับผม
มุกแจ้งเกิดอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
บอลบอล จะเป็นใส่ชุดยามหน่อยไหม
อ่า
มีชุดนะแต่ไม่มีบทพูดโอ้
อ่า
แววคนเรามันก็ออกก็เกิดนะ
ครับผม
ผู้กำกับโปรดิวเซอร์เขาก็เห็นแววเห็นอะไร เนี่ยถ้ายืนนิ่งๆเฉยๆก็อาจจะไม่ได้เกิด
ครับ
พอมีแซวมีหยอกมีกระแนะกระแหนนิดๆมีขำมีความสด โปรดิวเซอร์บอกเลยว่าเห็นอะไรในตัวเขา แต่มานี่ไปงานสมาคมตลกเราบ่อย
ครับ
งานนั้นงานนี้เออพวกเรารักกันเมื่อกี้ตั้งแต่ทางเข้าเลย เจอพี่ๆหลายคนหลายท่าน นะก็ น้ำจิตน้ำใจนะเพราะก็เขาเรียกว่ามางานอย่างเงี้ยเรามาเฉลี่ยความทุกข์
ครับผม
นะคนเป็นภรรยาอย่างเงี้ย
อ่าฮะเป็น
คนเป็นลูกอะไรเงี้ย
เป็นญาติผู้ใหญ่เยอะแยะหลายหลายแล้ว
อย่างอาตมาเจอลูกคนโรเบิร์ตอาตมาก็บอกเนี่ยอาตมาก็เสียพ่อเหมือนกัน
ครับ
มันก็เฉลี่ยไปละหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาร้อยคนก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นี่มาหลายร้อยคน
ก็หลายร้อยเปอร์เซ็นต์
เฉลี่ยไปความทุกข์มันก็จะ ลดลงลดลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะมันก็ทุเลาเบาบางอาศัยเวลา
อีกห้าร้อยเมตร
ใกล้แล้วนะ
นะฮะ ห้าร้อยเมตรนี่เอามาให้โรเบิร์ตใช่ไหม
ยังดีนะหลวงพ่อวัดนวลจันทร์ เอาตะไคร่ลูกตะไคร่มาให้ผม ไม่เหมือนพระบางองค์
ต้อง ไม่เหมือนพระบางองค์
ฮะแล้วเมื่อลิขสิทธิ์ไหมครับภาพนี้ครับหลวงพ่อครับ
หลวงพ่อต้องถามหลวงพ่อก่อน มีลิขสิทธิ์ด้วยเหรอฮะ
ก็แซวๆกันเฉยๆหรอก เราก็จะทำให้มันเท่ากันสิ
อ๋อ เอาแล้วทำยังไง
เอาก็ต้องไข่ก็ไม่ต้องเท่ากัน
ก็ก็เหลือใบเดียวพอ
<laughs> แต่พี่โรเบิร์ตนี่ขยันนะ
ครับ
ขนาดท่านจากไปแล้วก็ยังขยันไปหาคนนั้นคนนี้
ไปเหรอ
เนี่ยอาตมาโล่งใจที่อาตมาไม่ค่อยสนิทกับพี่เขาเท่าไหร่
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวมาวันนี้ก็สนิทแล้ว
เห็นเห็น เห็นไปหาคุณตั๊กภรรยาร้องลั่นบ้านเลย
อ่าฮะ
เห็นไปหาคุณบอลไปหาหลายคนหลายท่าน
ครับ
โอ้โหขยันก็ยังแบบว่า เรียกว่าไปเยี่ยมไปเยียนแต่ถ้าแน่จริงแปดศูนย์ศูนย์แปดต้องมา
ทำไมมาก็รู้กันแหละ
แต่บางคนก็เป็น เอฟ ซี นะเมื่อกี้ที่มาเนี่ยแบบว่ามาโดยตรงเลย
ครับผม
ไหนใครเป็นแฟนคลับพี่โรเบิร์ตต้องยกมือขึ้นโยม เห็นไหมเห็นไหม
โอ้ทั้งนั้นเลยทั้งนั้นเลย
เนี่ย ดูผลงานแล้วมีความสุขแล้วก็ชอบแล้วผูกพัน
ครับ
ใจผูกพันกัน โอ้โหบารมีไอ้ไข่นะทุกวันนี้นะเริ่มแซงหลวงปู่ทวดนะซึ่งเป็นพระนะเป็นอาจารย์นะ
ครับ
ทุกวันนี้อาตมาเวลาไปเอาหลวงปู่ทวดกับไอ้ไข่ ให้โยมเลือกเลือกไอ้ไข่เลยนะ
เออไม่ไม่ไม่เลือกหลวงปู่ทวด
นี่ลูก เออลูกศิษย์วัดทำไมมาแซงพระแซงเจ้าขนาดนั้น
อ๋อนี่เป็นลูกศิษย์ลูกศิษย์ของวัด
เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทวด
อ๋อ
เนี่ยเหมือนเราเป็นพระแล้วก็มีลูกศิษย์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เห็นว่าอย่างนั้นนะไอ้เราก็เกิดไม่ทันยุคนั้น ว่ากันมาอย่างนั้น
เออ
วันนี้ก็เลยเป็นวัดไผ่ล้อมจริงๆที่จะมาสวดวันนี้
ครับผม
เห็นพูดในไลฟ์วันนั้นว่าจะพามา
โดยหลวงพ่อหลวงพี่น้ำฝน
นะ
นะหลวงพี่น้ำฝนมาด้วยใช่ไหม
คุณ คุณบอลก็เลย
อ่า
นั่นนะพังพังอยู่ตรงสามกิโลนู้น
อ๋อรถพังอยู่สามกิโล
อ๋อ
พระเอามา
ก็เดี๋ยวให้ให้เบิร์ดเอารถไปรับ
อ๋อ
เออ
คือตอนแรกพระก็กะจะสวดวันนี้แหละวัดนี้เนี่ย คุณบอลแคนเซิล
<laughs>
<laughs> นึกว่าพูดเล่นนะวันนั้นเนี่ย เอาจริงเนาะนี่เคย ร่วมงานพี่เบิร์ดไหมเนี่ย
เคยฮะเคยอยู่ด้วยกันอยู่อยู่ด้วยกันมา เอ่อคือไม่ได้อยู่ไม่ได้เล่นอยู่ในคณะ
อ่า อ่า
ใช่ไหมคณะเพชรเก้าใช่ไหมเมื่อเมื่อก่อนซีกับดีดอกมาดัน
อ่า อ๋อ
เมื่อก่อนเขาอยู่ดีดอกมาดัน
นะ
ชื่อชื่อเล่นๆเลยชื่อไอ้มัง
อืม
เขาไม่ใช่ชื่อโรเบิร์ตหรอก
เวลาเราเรียกกันเราเรียก
ไอ้มัง
มัง
ฮะ
อ๋อ
เขาเรียกกันเป็นชื่อแบบที่ชาวบ้านแถวนั้นแถวหัวหินแถวอะไรที่เขารู้จัก นะฮะ
อาตมาชอบภาพนั้นมากเลย สื่อสารความสุขให้เรายิ้ม
ครับผม
สายตาปริ่มไปด้วยความสุขนะ
ยะชอบไหมล่ะ ถ้า
จะพูดว่าชอบดิ <laughs> เห็น
ถ้าชอบเดี๋ยวผมทำให้
เห็นพี่เบิร์ดขยันไปหาคนนั้นคนนี้ แล้วต้องเป็นคนส่งน้ำดึกด้วย เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง
อ่าฮะ
แม่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไม่เป็นไรพี่เรามาเจอกันที่นี่แหละ
อ่า
นะ
ขนาดพระมีผ้าเหลืองยังกลัวแล้วพวกผมจะไม่กลัวได้ยังไง
มันเป็นสิทธิเบื้องต้นเป็นเป็นสิทธิพื้นฐาน
ครับผม
นะไม่ได้อย่างนั้นหรอกก็
ฮะ
ด้วยความรักด้วยความอะไรต่างๆนะโอ้ก็ คนมากหน้าหลายตา นะ นี่มาทุกคืนไหมคุณพี่มาทุกคืน
ผมมาถ้ามีภารกิจก็ไปไปหาตังก่อน
ไปทำหน้าที่ของเรา
ครับผมแล้วก็กลับมา
อย่างพรุ่งนี้จะเริ่มสักกี่โมงครับเนี่ย
พรุ่งนี้จะเริ่ม ถวายเพล พระภิกษุสงฆ์ก่อนเลี้ยงเพลพระก่อน
อืม
หลังจากนั้นก็จะเริ่มพิธีไปเรื่อยๆยันสี่โมงเย็นก็จะเผาเผาหลอก
อ๋อ
เผาหลอกแล้วก็
เผาจริงนี่
ประมาณห้าทุ่ม
สี่ทุ่ม ห้าทุ่มในระหว่างที่เผาหลอกไปเผาจริงนี่เรามีการแสดงตลอด
ครับผม ก็คือเริ่มตั้งแต่หกโมงเย็นไปเลยฮะ
ต่อเนื่องยาวเลยมีอะไรบ้างฮะเท่าที่ทราบ
ครับผม ก็มีตลกมีนักร้องมีดาราอะไรอย่างเงี้ยฮะเป็นมหกรรมคอนเสิร์ต
น้องอาตมาจะมาอีกไหมเนี่ยเบิ้ลปทุมราชเห็นมาตั้งแต่คืนแรกๆเลย
อ่าเปิ้ลนะฮะ
เบิ้ลปทุมราช
เปิ้ลน่าจะมาฮะน่าจะมาวันที่ยี่สิบเจ็ดมาพรุ่งนี้ฮะน่าจะมาพรุ่งนี้
เบิ้ลเนี่ยเขาร้องไห้เลยนะเขาแสดงด้วยกัน
อ๋อ
นะหลวงพี่หลวงพี่หลวงพี่กับอีปอบ
ครับ อ่า
หนังเขาแล้วเขาเป็นพระเอกคู่กันกับพี่โรเบิร์ตด้วย
ฮะ อ่า
โอ้ ก็ผูกพันก็รักกัน
ก็คือคุณโรเบิร์ตนี่เขานิสัยดีมากนะฮะเป็นคนที่ไม่ถือเนื้อถือตัว
นิสัยเป็นยังไงบ้างครับพี่ อ่า
เป็นคนเข้าถึงไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเป็นเด็กอะไรเงี้ยเขาเข้าถึงเขาเข้าได้ทุกรุ่น
อืม อืม
อ่าแล้วก็ไม่ไม่ถือตัว นะฮะ
จริงๆเขารุ่นใหญ่นะใช่ไหมฮะ
ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ฮะ
<laughs> งานศพมันก็จะประมาณนี้ใช่ไหม
ครับผม
<laughs> เราเราก็จะเกรงๆนิดหนึ่งประมาณนี้นะ
ไม่ไม่ต้องไปเก่งฮะหลวงพี่คืองานงานตลกเพราะว่าบางทีแฟนคลับของไม่ว่าจะเป็นของคุณนุ้ยที่ไลฟ์สดไปหรือว่าของคุณบอลบางทีเข้ามาถามบอกว่างานศพทำไมต้องหัวเราะกันล่าเริง
ฮะ ฮะ เออ
มันเป็นศพตลก
อืม
มันเป็นศพตลกและเป็นประเพณีของตลกเลยคือตลกคนไหนเสียชีวิตพวกเราต้องต้องทำตัวให้ล่าเริง
อืม
เพื่ออย่างอย่างที่หลวงพี่บอกแล้วนะฮะช่วยกันแบ่งเบาความทุกข์
อ่า
ความโศกความเศร้าของทางเจ้าภาพ
เรียกว่าเพื่อเป็นกำลังใจกับคนที่อยู่นี่แหละ
อ่า ครับผมเราก็ทำทำให้ร่าเริงขึ้นมาซะ
เฉลี่ย จิตใจมันก็จะค่อยๆฟื้นขึ้นมา
ครับผม
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปนั่งร้องห่มร้องไห้กันทั้งเจ็ดวันแปดวันเลยมันก็ไม่ใช่
ใช่ฉะนั้นถ้าญาติโยมไม่อยากตายนี่ก็ไม่ยาก
นะฮะ ครับผม
ไม่อยากตายก็มาบวชพระบวชเณร
อ๋อเป็นพระแล้วไม่ตายเลยฮะ
พระเณรไม่มีวันตาย
เหรอ
มีแต่มรณภาพ เป็นไงเงียบกิ๊บกันเลยเห็นไหมเนี่ยก็ไม่เสี่ยงรับงานศพก็เพราะอย่างเงี้ย พอมีอึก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 นิดนึงอยู่
แสดงเริ่มตกแล้ว <laughs> เรตติ้งเริ่มตกแล้วฮะหลวงพี่ผม <laughs> ก็คือไม่ไม่คือบางทีคนมันไม่มันกำลังคุยกัน
อ่า อ๋อ
เวลาเวลาจะเล่นมุกถ้าตลกเนี่ย
ต้องทำยังไงนะครับ
ถ้าตลกเวลาจะเล่นมุกเนี่ยถ้าเกิดว่าหมูหันลงเนี่ยนะ
โอ้โหเป็น
ถ้าไปงานโต๊ะจีนถ้าหมูหันลงตลกจะไม่ปล่อยมุก
อ่า อ่า
เพราะถ้าปล่อยมุกไปแป๊กแน่นอน
แล้วจะทำยังไงในระหว่างนั้น
เราก็ยืนคุยกันธรรมดาแต่อย่าอย่าปล่อยมุกฮาเพราะว่ามันยังไงมันก็ไม่ฮาเพราะมันกำลังแย่งจิ้มหมูหมูหันกันอยู่
อ่า คุยกันไปเรื่อยๆก่อน
ครับผม
จังหวะเขาตั้งใจฟังแล้ว
อ่าพอถ้าหากว่าตะตะเกียบเริ่มช้าเมื่อไหร่อ่ะ
ค่อยปล่อย อ่า
ตะเกียบเริ่มช้าเมื่อไหร่อ่ะตลกจะเริ่มปล่อยมุกแล้ว
ตลกเนี่ยเขามีมุกแบบไหนบ้างฮะ
ก็มีหลายมุกฮะ
มุกอะไรบ้างยังไงบ้าง
ก็จะเป็นมุกชุดมุกอำกันมุกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋ออำเรื่องภรรยาเรื่องนั้นเรื่องนี้
หลายๆอย่าง แต่ตลกที่เอามาเล่นนะที่เรื่องจริงๆอ่ะจะเอามาเล่นตลก
เอาชีวิตจริงเลย
เอาเรื่องจริงทั้งหมดที่มาพูดกันนะ
สร้อยพี่นุ้ยอย่างนี้นะ
อ่าฮะ <laughs> เอาโยนไปทางไอ้หนุ่ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวได้คุณตั๊กคุณตั๊กบริบูรณ์
สร้อยพี่นุ้ยบ้าง พี่ตั๊กไปที่นั่นที่นี่บ้างอะไรอย่างนี้นะ
นะ ครับผมพี่ตั๊กไปอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ บาง
นะคือตลกส่วนใหญ่เอาเรื่องจริงมาพูด
เหมือนจะอำ
เหมือนจะอำ
แต่เป็นเรื่องจริง
เป็นเรื่องจริง
สุดท้ายพี่หม่ำนี่เรื่องเชียงรายนี่ก็เรื่องจริง
ก็เป็นเรื่องอำฮะ <laughs> มาเปล่า เป็นเรื่องอำที่ที่เอาเรื่องจริงมาอำ
นี่
เอาเอาเรื่องจริงมาอำ
จริงๆพวกนี้อาตมามีเรียนปริญญาเอกนะแต่ว่าว่าจะมาเอาวิชาที่นี่
ฮะ
เพราะนี่มันเหมือนเป็นปริญญาเอกเหมือนกันนะ
อ๋อ ถ้าจะเอาวิชาก็ต้องพรุ่งนี้ฮะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ตลกจะขึ้นเวทีเยอะแยะมากมาย
พวกนี้นะ สี่ห้าโมงหกโมงเย็นเป็นต้นไป
ครับผมตั้งแต่หกโมงเย็นยันนู่นเลยฮะยันตีหนึ่งตีสองนู่นนะ
โอ้ เห็นว่าที่นี่นอกจากคนจะมาเยอะแล้ว ยุงก็เยอะมาก เห็นจำปอเต็กตึงน้องอาตมาอยู่ปอเต็กตึงด้วยกันอาตมาศิลปินหนึ่งศูนย์แต่ก่อนหนึ่งห้าสอง
ครับ ฮะ
ตอนนี้หนึ่งศูนย์หมายเลขสิบแทนพี่เสกโลโซ
อ๋อครับผม
นะ ก็ บอกว่ายุงก็เยอะเอ๊ะแต่ว่าเอ๊ะมาก็ยังไม่เห็นว่ามียุงมีอะไรนะ
อ๋อมีฮะ
ดึกๆหน่อย
ไม่ดึกฮะหลวงพี่อยู่บนนี้ไม่ไม่โดนไม่โดนแล้วครับ
อ๋อ
แต่ถ้าอยู่ข้างล่างเนี่ยไม่ได้เคยออกบัตรเชิญเลยนะ
เออ
มากันเต็ม
เขาก็รักพี่โรเบิร์ตเหมือนกัน
ครับผม
อยากจะมีส่วนร่วม
รักโรเบิร์ตแต่ทำไมมาทำลายพวกเราอะฮะ
อาจจะแกทักทายกลัวว่าจะง่วงจะหลับ
อ่าฮะ ครับ
โอ้อย่างวันนี้ใครมานะสอนรามน้ำเพชรแล้วก็
สอนรามวันนี้ลิเกของสอนราม
อ่า เต็มวงเลย
ครับผมเต็มวงเลยเต็มรูปแบบ
อือ
ของสอนรามน้ำเพชรแล้วก็วันนี้มาเป็นเจ้าภาพด้วย เจ้าภาพร่วมสวดพระอภิธรรมด้วย
อ๋อ จริงนะเดี๋ยวเขาลิเกทำอะไรต้องตัดสินใจ
ก็คือ
ต้องตัดสินใจก่อน
เป็นคนที่เขาเรียกว่าคิดก่อนไงฮะ
อ่า
ไม่ใช่อึกอักอะไรทำเลย
เออ
มันต้องคิดก่อนไงไต่ตองก่อน
สมมติลิเกจะเดินทาง
ตัดสินใจเดินทาง
อ๋อลิเกหิวข้าว
ตัดสินใจ จะกินข้าว
อ่าฮะ ลิเกจะตาย
ตัดสินใจฆ่าตัวตาย
ไม่ต้องตัด จะตายไม่ต้องตัดสินใจ
ไม่คือคือ ลิเกเขาคือเขามีความคิดก่อนไงเขาต้องคิดก่อน
อ๋อ
คือถ้าเกิดเขาบอกจะเดินทางจะไปแล้วไม่ไม่ไม่ทันไม่ทันมันต้องคิดก่อนคิดว่าจะไปไหนก็ตัดสินใจนี่
ไม่ได้ นี่มีมุมให้พระดูไหมแม่ยกพ่อยกแม่ยกเยอะเหลือเกินเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวมีฮะมีมีมีเดี๋ยว
น่าจะได้วิชาเพิ่ม
เดี๋ยวเราจะจัดจัดมุมให้
โอ
จัด้มุมให้เอาพวงมาลัยไหม
ย คล้องลิเกเนี่ยเหรอ
คล้องลิเก
ดราม่ากันง่ายเลยทุกวันนี้นิดนิดหน่อยหน่อยก็โอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้นะอย่าระวังระวังเขาเรียกอะไร
แต่ก่อนดูหมอลำนี่พระครึ่งหนึ่งโยมครึ่งหนึ่งเลยนะ
อ่า
ดูไปพร้อมกันอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนี้ไม่ได้
เดี๋ยวนี้นิดนิดหน่อยหน่อยอะไรอย่างนี้
พอเห็นนิดเห็นหน่อยดูโอ้โหมันนั่นเลยเดี๋ยวทัวร์ลง
ใช่
ทัวร์ลงตอนนี้โอ้โหโซเชียลมันแรงเหลือเกิน
เมื่อกี้ก็แอบย่องๆมาเงียบๆนะขณะนั้นโยมที่รู้จักก็ทัก
ครับ
ไปมหาสมปองอ้วนกันในทีวีอีกเนาะ อย่างนี้เขาไม่เรียกอ้วน
เขาเรียกว่า
สารอาหารครบถ้วน อย่างนี้ก็ไม่เรียกอ้วน
เขาเรียกว่า
ทุกสัดส่วนล้วนสำรองพลังงานทดแทน
อ๋อ
จริงๆอาตมาแพ้อาหาร
อ๋อ
เคยแพ้อากาศไหม
ผมแพ้แพ้แพ้อาการ
ตาบวมหน้าบวมจมูกอะไรเงี้ย
หน้าบวมเป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ย
นี่แพ้อาหารไง
อ๋อ
ตัวบวม
ตัว
ห้าร้อยเมตรเนี่ยมันไกลมากเลยเนาะ
เออมันมัน
เออ
ถึงถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
อาจ อาจจะเป็นคืนคืนสุดท้าย
คือสุดท้ายไม่เป็นไรฮะเพราะว่า
ก็เลยเรียกว่าถ่วงเวลาถ่วงเวลาหน่อย
ถึงแม้พระสวดเร็วหรือว่าสวดช้าพวกเราก็กลับช้าอยู่ดี
ฮะ อืม
เพราะเราจะอยู่ตรงนี้กัน ยันดึกนะฮะแล้วก็วันนี้มีสอนรามน้ำเพชรด้วยเดี๋ยวเราจะอยู่ดูลิเกกันด้วย
ถึงตีไหนฮะสอนรามเล่นปกติเลิกตีไหนฮะสอนรามน้ำเพชร
เลิกประมาณเที่ยงคืน
เที่ยงคืนเลยนะ
มันอยู่ที่เงินนะฮะ
ฮะ
มันอยู่ที่เงินว่าจ้างเท่าไหร่
ถ้าคล้องเรื่อยอะไรเรื่อยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ถ้าคือจ้างไปเลยตกลงจ้างไปเลยดีกว่าเอาชัวร์ๆดีกว่าไม่ไปหวังน้ำบ่อหน้าฮะ
เอาเหรอ เออ
คือถ้าจะไปวัดหลวงพี่อย่างเงี้ยตกลงเลยสองแสนหรือสามแสนอะไรเงี้ยแล้วจ่ายก่อนเลยครึ่งหนึ่งพอไปถึงปุ๊บจ่ายอีกครึ่งหนึ่งเต็มเล่นได้เต็มที่
อ่ะ อ๋อ อยู่ตรงนี้ด้วย
ครับผมแต่ถ้าหากว่าเงินขยักขย่อนลิเกผมก็มาขยักขย่อนเหมือนกัน
อย่างนั้นเลย
ครับผมเอาเงินแบบชัวร์
เคย เคยขึ้นเวทีเดียวกับสอนรามน้ำเพชร
ๆใครฮะ
คนเต็มเลยอาตมาเนี่ยแหละ
เหรอ
วันแม่วันแม่
อ๋อ
ที่ห้างแห่งหนึ่งแล้วกันมีเทศมีทอล์กแล้วก็ลงสอนรามคนเยอะมากเลย
ครับ ครับ
สอนรามเล่นก่อน
อ่า
พอสอนรามน้ำเพชรลงตอนนั้นแหละ หายเกลี้ยงเลย
หาหาหายไปไหนอะ
หายตามสอนรามน้ำเพชร
ตามตามสอนรามไปเลย
อาตมาก็เทศให้ฐานอากาศฟัง
โอ้
โอ
ก็โอ้โห
้ยฐานอากาศนั่งว่างกันใหญ่เลยทีเดียว
ผมไม่ไม่ไม่บอกผมวันนั้น
ทำไมอ่ะ
ถ้าหลวงพี่ เอาหัวมอนใส่เข้าไปหน่อยหนึ่งนะ
ทำไมฮะ
มีเพชรแพรบๆหน่อยคนดูหลวงพี่อีกเยอะ
เฮ้ย ตลปัดอาตมาวิบวับวิบวับเลยเหรอ ชอบฮะจะได้วิชาทำให้คนมีความสุขไม่ว่าจะเป็นดาราตลกลิเกหมอลำนักดนตรีนะ
อ่า ครับผม
ตลกเรานะ
ลิเกลิเกนี่โอ้โหกว่าจะเป็นได้นี่มันยากมากเลยนะ
โอ้โห
ต้องหัดต้องหัดต้องมาตั้งแต่เด็กๆนะ
พี่ก็เป็นนะ
ครับผม
เป็นบ้างไหมฮะ
เป็นนะเป็น
ต้องมีพื้นฐานเนาะ
ครับผม
เออ
พระมาแล้วใช่ไหม
พามาแล้วนะ
อ่านิมนต์นะกราบนิมนต์พระเดชพระคุณเจ้าจากวัดไผ่ล้อม
วัดไผ่ล้อมอาจารย์หลวงพี่น้ำฝน
ครับผม
เจริญพร
กราบนมัสการขอบพระคุณพระอาจารย์สมปอง